ทุกครั้งที่นักเรียนตั้งคำถามว่าทำไมเราถึงต้องตัดผมสั้น เหตุผลที่มันได้มันไม่เคยฟังขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าทำไมผู้ใหญ่ถึงไม่ฟังกัน
บางทีเด็กเองก็ไม่ฟังผู้ใหญ่ด้วยในอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราก็มีความ bias ว่าแบบเฮ้ยไม่อยากไม่อยากทำตามเขาอะแบบจริง ๆ แล้วเราอยากให้ทุกเจนนะครับฟังกันจริง ๆ มากกว่า สวัสดีครับ
พวกเราวง MINTS นะครับ ผมอัดอวัตครับ
ครับผมต้นหนครับผม
ก็พวกเราวง MINTS นะครับ ผมอัดนะครับ เป็นนักร้องครับ
ครับผมต้นหนนะฮะเป็นมือกีตาร์ครับก็พูดถึงเพลงล่าสุดของเรานะก็ชื่อเพลงว่าถึงเวลาฟังพี่
อ๋อ ครับ เราอยากลองสื่อสารประเด็นที่มันมากกว่าแค่เรื่องความรัก มันก็เลยไป spark กับเรื่องประเด็นสังคมเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการฟัง ซึ่งไอเพลงเนี้ยครับมันไป inspire มาจากตอนที่ช่วงที่ข่าวของครูตัดผมนักเรียนมันแบบปล่อยออกมาครับแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันเป็นปัญหาที่แบบว่าทุกครั้งที่นักเรียนตั้งคำถามว่าทำไมเราถึงต้องตัดผมสั้น เหตุผลที่มันได้มันไม่เคยฟังขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าทำไมผู้ใหญ่ถึงไม่ฟังกัน
เราอยากสื่อสารให้ได้กับทุกเจนนะครับบางทีเด็กเองก็ไม่ฟังผู้ใหญ่ด้วยในอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราก็มีความ bias ว่าแบบเฮ้ยไม่อยากไม่อยากทำตามเขาอะแบบจริง ๆ แล้วเราอยากให้ทุกเจนนะครับฟังกันจริง ๆ มากกว่า
ทุกคนถึงจุดหนึ่งอ่ะเราก็จะมีจุดที่เราเชื่อตัวเองอีโก้บางอย่างในตัวเองมันก็จะทำให้เราฟังคนอื่นน้อยลงกลายเป็นคนที่เหมือนเราก็ไม่ฟังเหมือนคนที่เราไม่ชอบเลยบางทีเราทำเราฟังก็เตือนตัวเองเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยบางจังหวะเราก็เหมือนแบบคิดแต่ว่ากูเชื่อแบบเนี้ยเนี่ยเวลามันทำให้เกิดคอนฟ
อืมอืม
lict ในการสนทนาได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับทุกวันเนี้ยที่เราเชื่อมันอาจจะเป็นสิ่งที่แบบ
อืม
เอ้ยไม่ถูกต้องหรือว่ามันเปลี่ยนไปอ่ะก็แค่ต้องยอมรับแล้วก็รับผิดชอบกับสิ่งที่ตัวเองทำไป
ใช่ เราแค่ขอโทษแล้วก็หาวิธีไปต่อพยายามจะเตือนตัวเองเหมือนกันนะว่าวันหนึ่งถ้าเราทำผิดพลาดอ่ะเราจะต้องไม่เป็นคนที่อีโก้รู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันจะทำให้สังคมมันเดินไปต่อไม่ได้หรือชีวิตเราอ่ะจะไปต่อยากขึ้น
คือเราถูกเลี้ยงดูมาด้วยแบบวิธีการที่แบบว่าพ่อแม่สนิทกันมากๆกับเรานะคุยกันได้ทุกเรื่องจริงๆแต่ว่าถ้าถามว่า generation gap มีไหมมี <laughs> มันเป็นแบบเรื่องของความเชื่อที่แตกต่างกันในระหว่างวัยครับมันจะมีชุดความคิดบางอย่างที่เราไม่สามารถคุยได้จริงๆหรือว่าคุยกันแล้วมันมันยังแบบทะเลาะกันตลอดอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมกำลังเรียนรู้อยู่ในในวัยนี้ว่าแบบเราควรจะต้องเปิดใจรับฟังเขายังไงอะไรหรือเราควรจะต้องสื่อสารในสิ่งที่เราแบบคิดซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมกำลังพยายามแบบปรับตัวแก้ไขอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็เรื่องจริงๆทุกวันนี้ก็เรื่องเพลงเรื่องอะไรก็ปรึกษาพ่อแม่ครับอืม
ของผมก็จะคุยได้บางเรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่าพอโตขึ้นก็บางเรื่องจะคุยได้ลึกขึ้นหลังๆคือเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเข้าใจเราอยากเรียนรู้เขาอะไรเงี้ยการได้ได้เปิดใจรับฟังเขาจริงๆทำความเข้าใจเขาจริงๆว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นแล้วเราก็กลับมามองย้อนตัวเองว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้เราคิดแบบนี้เราก็หาวิธีการพูดคุยหาวิธีการสื่อสารที่มันเหมาะสมในการที่จะคุยแต่ละประเด็นกับแต่ละคนครับ คนเราไม่ไม่ต้องคิดเหมือนกันทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วมารยาททางสังคมที่เราจะต้องมีต่อกันควรจะต้องปฏิบัติต่อกันยังไงในฐานะที่เป็นเพื่อนมนุษย์ต่อกันอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าสิ่งนี้สำคัญมากกว่า เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่บนความต่าง
คือทุกคนมันไม่ได้ผูกโปรแกรมมาให้เหมือนกันอะ
ใครไม่เป็นแบบเราหรือคิดไม่เหมือนเราเราแบบรับไม่ได้มันก็กลายเป็นว่าจากโลกของคุณที่แบบคุณคิดว่ามันกว้างแล้วจริงๆมันแคบ
อืม
แคบลงเรื่อยๆ
เราอยากเป็นตัวแทนของคนเจนของพวกเราอะไรอย่างนี้ ซึ่งจริงๆอ่ามันก็จะมีหลายแง่มุมหลายเฉดมากเหมือนกัน อย่างเพลงต่อไปก็จะเป็นเพลงรัก เพลงบ่นอะไรเงี้ย แบบมีเพลงที่ที่รอทำทำอยู่หลากหลายมากๆเหมือนกันครับ
ใช่ใช่ หลากหลาย จริงๆมันคือการเอาตัวตนของทั้งสองคนมาแบบมารวมกันนะครับคืออย่างตัวผมผมก็จะอินกับเรื่องแบบสังคมเรื่องของความเป็นมนุษย์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับซึ่งตนเขาก็จะมีแง่มุมเรื่องแบบความรักอะไรที่มันเออมันอาจจะน่าสนใจเราก็ต้อง
อืม อืม ครับ อืม
blend มันแบบเข้าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมว่ามันก็คือการเอา
ครับ
character สองอันอะมามาขยำรวมกันแหละซึ่งผมรู้สึกว่าหลังจากนี้คนก็น่าจะได้เห็นทั้งเรื่องสังคมเรื่องความรักเลือกมุมมอง
อืม ความรักทุกอย่างเลยอืม
การแบบใช้ชีวิตต่างๆอะไรเงี้ยมันคือการ represent ว่าแบบเออณวันเนี้ย เด็กรุ่นเนี้ยมันเจออะไรอยู่
เหมือนในท่อนที่ร้องว่ายอมรับความจริงที่ได้เกิดอะไรเงี้ย เราจะเล่นเรื่องของการแบบยอมรับความเป็นจริงอะครับ เราเราใช้ วี อาร์ เป็นโลกเสมือน เป็นโลกที่แบบเขาอยากจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าจริงๆแล้วแบบเขาอยากนั่งอยู่เฉยๆ แล้วก็แค่แค่ใส่ วี อาร์ อะไรเงี้ย คือเหมือนกับว่า ก็คือมันมันเหมือน เอ็ม วี ก็สรุปว่าแบบอย่ามัวแต่แบบอยู่อยู่แต่แบบในโลกความฝันอะให้แบบลงมือทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีอีกประเด็นหนึ่งคือประเด็นเรื่องนักเรียนชายที่อยากใส่กระโปรงเป็นแบบเป็นเครื่องแบบนักเรียนหญิงอะไรเงี้ย มันก็อยากจะสื่อถึงพ่อแม่ด้วยแหละว่าแบบลองเปิดใจยอมรับอะไรแบบนี้ดูในในสิ่งใหม่ที่มันเกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งตัวนักเรียนเองอ่ะก็ลองลองลองดูอะลองทำ
ยอมรับสิ่งที่ตัวเองเป็นนะครับยอมรับตัวตนของตัวเองแล้วก็
ยอมรับตัวเองครับ
ลุกขึ้นไปทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำอะไรเงี้ยคือการทุบ
อืม
วี อาร์ มันก็คือการแบบโอเคเราจะกลับเข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริงและลุกขึ้นไปทำสิ่งที่เราอยากจะทำ
ความเป็นจริง ใช่
โดยที่ไม่เดือดร้อนคนอื่น
ครับผม two three four
เคยพยายามเปลี่ยน แต่เปลี่ยนแค่ไหนไม่เคยพอสักครั้งเพราะเขาไม่เคยรับฟัง ว่าสิ่งที่ทำมันไปทำร้ายยอมรับความจริงที่ได้เกิดถึงเวลาที่ต้องไปอย่าฝืนจนทำให้เราไม่อาจมองหน้ากันสิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งไปรับฟังมันด้วยหัวใจในวันที่ยังไม่สายไป Yeah, I can be the one You can be the one I can be The one. You can be the one.
ฝากเพลงถึงเวลาฟังครับของพวกเราวง MINTS นะครับ สามารถฟังแล้วก็ดู เอ็ม วี ได้ทาง YouTube ของ What the Duck ครับผม
แล้วก็ฟังได้ทุก Streaming Music ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple Music Spotify และก็ JOOX นะครับผมฝากด้วยนะครับ
ถึงเวลาฟังจ้ะ
You can be the one.